วันนี้มาดูฮีโน่โดมิเนเตอร์ครับ ตัวใหม่ ไม่รู้ว่าเป็น 175 หรือ 210 นะครับ เมื่อเช้าติดเป็นหลายรอบแล้วนะตรงนี้ ของผมเป็นอีซูซุครับ LR 210 นะครับ วันนี้มาขึ้นของที่หาดใหญ่นะครับ สงขลา ไปส่งที่บ้านแพ้วนะครับ นครปฐม มาดูกันว่าเที่ยวนี้จะออกได้ไหม มาแล้วครับ น่าจะเป็น 175 หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจครับ คุณตานะครับ ขับ 60 กว่า โอ้ หวานสบาย หวานสบายเลย อ้าว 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 <laughs> ยกล้อเลยพี่น้อง เมื่อกี้ยกล้อเลย แรงดี เฟืองน่าจะเป็นเฟืองรอบช้านะครับ รถผมนี่ไม่ได้เลยนะครับ เฟืองคนละอย่าง เพราะว่าของผมมันไม่ใช่รถดั้มนะ ผมเป็นรถล่องนะครับ โอเค